เสร็จแล้วฮะขั้นตอนการเจาะเลือด easy ง่ายๆอย่าไปทำเองที่บ้านนะเว้ย <laughs> อันตรายนะฮะเหมือนจะจบไหมยังไม่จบเราคิดว่าอยากจะ service น้องๆนะฮะแฟนคลับนะด้วยการเจาะเลือดตัวเองให้ดู กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ของพี่หมอโอ๊ตฮะนั่งอยู่ในสภาพนี้แน่นอนครับวันนี้มาเป็นคนไข้นั่นเองครับไม่ใช่อะไรจะบอกว่าอยู่ในคลินิกใช่ไหมในยามที่คนไข้ยังไม่มาอะไรอย่างเงี้ยทางคลินิกเรานะฮะก็ต้องมีการฝึกซ้อมฝึกปรือฝีมือ ซึ่งแน่นอนเราอยู่วันนี้นวดหน้าแน่นอนไม่ใช่ครับวันนี้เราทำหัตถการที่โหดเหี้ยมกว่านั้นนะฮะนั่นคือหัตถการที่เกี่ยวกับเลือดนั่นเองครับผมสิ่งสิ่งหนึ่งนะฮะที่คลินิกดีออร่านะครับที่หมอทำงานอยู่มีนะฮะแล้วก็ค่อนข้างจะขายดีเป็นที่นิยมมากๆเลยก็คือ พี อาร์ พี นั่นเองเดี๋ยวอธิบายให้ฟังว่า พี อาร์ พี คืออะไรแต่คลิปนี้เราจะมาพูดถึงการเจาะเลือดครับแน่นอนฮะการจะเอาอะไรไปทำต่อไม่ว่าจะเป็นการตรวจแลบตรวจค่านู่นค่านี่หรือกระทั่งเอาเลือดมาปั่นแล้วก็กลับมาฉีดเนี่ยต้องผ่านการเจาะเลือดก่อนดังนั้นวันนี้นะครับเราจะมาโชว์ basic สอนวิธีการเจาะเส้นเลือดนะฮะว่าเจาะอะไรได้บ้างยังไงบ้างไปดูกันดีกว่าครับผมโดยอุปกรณ์ที่เราจะต้องใช้นะครับก็ได้แก่สิ่งต่อไปนี้ครับผมอ่าเราเตรียมไว้ในถาดแล้วนะฮะอ่าดูเข้ามาครับผมสำลีชุบแอลกอฮอล์นะครับแล้วก็สำลีแห้งหนึ่งอันนะครับอันนี้เรียกว่า Transpore นะ Transpore นี่คือจะเป็นแบบสีขุ่นๆอย่างนี้แต่ถ้าเกิดเป็นแบบขาวๆอ่ะจะเรียกว่า Microspore แล้วก็มี syringe สำหรับดูดเลือดนะครับแล้วก็สิ่งที่ขาดไม่ได้นะครับก็คือ tourniquet นะครับอันนี้คือไว้ทำอะไรเอาไว้รัดแขนนั่นเองนะฮะสำคัญที่สุดก็ไม่ได้เพราะที่สำคัญกว่าก็คือเข็มนั่นเองนะครับเข็มรูปร่างหน้าตาแบบนี้ไม่ได้เข็มแบบธรรมดาครับอันนี้เขาเรียกว่าเข็ม butterfly นะฮะหรือว่าเข็มผีเสื้อเองมีปีกแบบนี้ปีกอันนี้คือเอาทำอะไรไว้แปะแขนเหรอไม่ใช่เอาไว้แบบพับขึ้นมาแล้วก็จะได้จับเสียบได้ถนัดถนัดอันนี้ก็จะเป็น butterfly เข็มเบอร์ยี่สิบเอ็ดนะฮะทั้งหมดทั้งมวลนั้นต้องขาดไปไม่ได้คือคนเจาะฮะวันนี้จะเป็นน้องแอมนะฮะรับผิดชอบในการเจาะพี่หมอนั่นเองเดี๋ยวพี่หมอจะเป็นหนูทดลองให้ปกติเราก็ต้องมีการฝึกซ้อมการเวลาคนไข้หรือว่าลูกค้ามานะครับเราจะได้มั่นใจว่าเฮ้ยเราทำได้อย่างถูกต้องตามมาตรฐานนั่นเองครับผมอ่ะให้น้องแอมเตรียมตัวนะครับแต่ว่าที่น้องแอมกำลังเตรียมตัวเตรียมอะไรเดี๋ยวเราอธิบาย anatomy สักหน่อยฮะขึ้นรูปฮะอันนี้คือเป็น anatomy ของเส้นเลือดดำนะครับเส้นเลือดดำอ่ะทุกคนสังเกตดูนะให้จำไว้สองชื่อมันจะมี basilic vein กับ cephalic vein ฝั่งที่อยู่ด้านนิ้วโป้งด้านนิ้วโป้งดูจากดูรูปประกอบไปด้วยนะอันนี้คือ cephalic vein นะครับส่วนด้านที่อยู่ด้านนิ้วก้อยนะครับเนี่ยวิ่งมาทางด้านในนะครับอันนี้เรียกว่า basilic vein นะครับซึ่งเส้นที่เราต้องการจะเจาะมันจะเป็นเส้นเชื่อมครับระหว่าง cephalic ไปที่ basilic นั่นเองคือตรงกลางครับเห็นเส้นนี้ไหมอันนี้คือ median cubital vein นะฮะก็จะวิ่งตัดจาก cephalic นะครับวิ่งมาที่ basilic vein นะครับตาม anatomy มองอย่างนี้ไม่เห็นใช่ไหมเดี๋ยวเราจะทำการเจาะแล้วให้ดูเลยว่าเฮ้ยมันวิ่งแบบนี้จริงๆดังนั้นในกรณีที่เราจะการจะเจาะคนไข้แล้วเฮ้ยเส้นเล็กมากเลยครับคุณหมอเจาะยังไงดีเฮ้ยมองไม่เห็นเส้นเลยแม่งเส้นอยู่ไหนวะเดี๋ยวมีวิธีดูฮะซึ่งการเจาะเลือดของเรานะฮะถ้าเกิดเจาะตรงนี้ไม่ได้มีตรงไหนให้เจาะอีกหลังมือฮะถ้าเกิดดูแล้วหลังมือซ้ายหลังมือขวา อ่าตรงข้อพับซ้ายข้อพับขวาไปหมดแล้วไม่ได้เลยไปขาฮะลงไปที่ข้อเท้าเลยตรงข้อเท้าก็สามารถเจาะได้ครับตรงนั้นตรงไหนที่มีเส้นเลือดดำสามารถเจาะได้หมดเลยฮะดังนั้นเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนการเจาะเลือดดีกว่าครับผม
ให้หนู test เส้นก่อนไหม
นะ
หรือว่าให้หนูเจาะเลยเหรอ
ทำไปเลยเดี๋ยวอธิบายไปเรื่อยๆหนูก็หาไปด้วยโอ้ยมีเนื้อ
โอ้ยมีมาหรอขออนุญาตนะคะ
นี่คือขั้นตอนแรกนะฮะก็คือเราทำการวางให้คนไข้หัวสูงไว้ก่อนนะเพราะว่าเลือดจะไม่ไหลขึ้นไปข้างบนนะฮะเลือดจะได้ค้างอยู่ตรงนี้
แล้วนะ
น้องจะวางหมอนให้เราอยู่ในแขนท่าสบายๆนะอันนี้เขาเรียกว่าท่า anatomy position นะฮะอันนี้ปล่อยแขนหงายสบายๆเรารัด tourniquet ไว้นะครับเพื่ออะไรเราต้องการจะบีบรัด basilic vein เพื่อให้เส้นเลือดมันโป่งขึ้นชัดเจนรัดแล้วไม่ขึ้นใช่ไหมกำมือช่วยฮะกำมือช่วยปื๊ดเห็นไหมไม่เห็นอ่ะน้องแอมทำยังไงต่อดีคะตอนนี้คลำครับคลำสิ่งที่ทำได้ก็คืออย่าเชื่อแต่ตาครับตามองไม่เห็นไม่เป็นไรคลำให้เจอมันจะได้เป็นเส้นนูนๆอ่ะเจอไหมเจอไหมถ้าไม่ชัดเจนนะครับเดี๋ยวหมอจะวาดให้ดูมองอย่างนี้ไม่เห็นใช่ไหมฮะแต่ปกติเวลาเราเอามือลูบๆลูบๆเนี่ยมันจะคลำได้เป็นท่อนเว้ยในกล้องอาจจะไม่เห็นนะแต่ว่าเซนส์ของพี่หมอเวลาจับไปปุ๊บรู้ละ นี่ขอบอยู่ตรงนี้นี่ขอบฝั่งขวานะต่อมาดัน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 อ่ะขอบฝั่งซ้ายดังนั้นเส้นเลือดของพี่หมอครับมันจะวิ่งจากแนวนี้มาแบบนี้นะครับซึ่งตรงนี้มันก็จะมี cephalic vein วิ่งอยู่ดังนั้นเส้นเลือดก็ควรจะวิ่งมาแบบนี้วิ่งต่อมาที่ basilic vein ฝั่งนี้มันก็จะต่อกันเดี๋ยวเราจะเอาแอลกอฮอล์นะครับเช็ดบริเวณที่เราต้องการจะเจาะเลือดนะครับโดยเวลาเช็ดเนี่ยให้เช็ดจากในออกนอกวนออกวนออกแล้วไม่วนเข้าแล้วนะเพราะว่าเราต้องการให้เชื้อนะครับมันออกไปข้างนอกให้หมดนะครับอ่ะ อืม อ่าทุกคนดูนะครับนี่คือเข็ม butterfly ครับหน้าตาแบบนี้จะมีการต่อหลอดออกมาแบบนี้นะครับแล้วก็ต่อกับ syringe แบบนี้ถ้าเราเจาะได้แล้วเลือดมันมีความดันเจาะแล้วไม่ต้องทำอะไรเลยครับเลือดมันจะวิ่งมาตามเข็มเองอัตโนมัตินะครับอ่ะลองเสียบเลยฮะ ถ้าแบบนี้เสียบแล้วคนไข้จะเจ็บแค่ครั้งเดียวครับตอนที่เข็มอ่ะวิ่งผ่านหนังเท่านั้นดังนั้นถ้าเกิดเข็มปักอยู่แบบนี้และยังไม่ได้เลือดสิ่งที่ควรทำก็คือควานหาต่อฮะไม่ควร ถอยเข็มออกเด็ดขาดนะฮะอันนี้เป็นเรื่องปกติที่สามารถเจอได้ที่ว่าเจาะแล้วอาจจะยังไม่เจอแต่ว่าต้องมีสติอย่าดึงออกแค่นั้นเห็นสีหน้าพี่หมอไม่ได้เปลี่ยนเลยนะครับก็จริงๆแล้วก็ไม่ได้เจ็บเลยฮะนี่ไงเข้าละทุกคนเห็นไหม ปักเข้าปุ๊บพอเห็นเลือดเข้าแล้วอ่าดูดแล้วมีเลือดวิ่งมาจริงๆก็ล็อกไว้ครับเห็นป่ะมันมี butterfly อย่างนี้แล้วเราก็เอา Transpore แปะเอาไว้ล็อกเข็มเพื่อไม่ให้ขยับแล้วก็อย่าลืมปลด tourniquet ออกด้วยนะจ๊ะปลดปุ๊บเลือดก็จะสามารถมาเลี้ยงตัวเองได้ดีมากขึ้นเป็นไงล่ะการเจาะเลือดนะฮะค่อนข้างทำได้ค่อนข้างง่ายแต่ว่าอย่าไปวิเลเจาะเองนะเว้ยเพราะว่าเกิดทำไม่สะอาดมันติดเชื้อขึ้นมาก็ไม่ดีนะฮะทางที่ดีก็คือให้บุคลากรทางการแพทย์ที่ผ่านการฝึกฝนการ train เนี่ยเป็นคนเจาะให้จะดีกว่านั่นเองครับผมเมื่อเราสมมุติดูดเลือดจนเสร็จแล้วนะฮะเราก็ต้องเอาเข็มออกนั่นเองครับผมวิธีก็คือเตรียมสำลีแห้งเอาไว้ก่อนนะฮะอยู่ในมือน้องแล้วเรียบร้อยปิ้งปองต่อไปนะครับเราก็จะเอา มือที่จับสำลีไว้นะครับ กดไว้ตรงปลายเข็มก่อนนะครับ กดเบาๆไปอ่าทำให้ดีก็คือเอานิ้วโป้งกดเอาไว้แล้วก็เอามือประคองแขนเอาไว้แบบนี้นะฮะเสร็จแล้วก็ค่อยๆเอามืออีกมือนึงที่ว่างอยู่นะครับ แกะออกนะฮะพอแกะออกปุ๊บดูละไม่ติดเนื้อชัวร์นะฮะก็ค่อยดึงเข็ม butterfly ออกนะครับขั้นตอนนี้ก็จะไม่ได้เจ็บอะไรเลยนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วว่าเมื่อเข็มผ่านผิวหนังไปมันเจ็บแค่รอบเดียวครับตามเส้นประสาทนอกนั้นก็คือจะไม่เจ็บแล้วนะฮะเสร็จแล้วนะครับเราก็จะเอาเตรียม Transpore ที่ติดไว้ที่มือนะครับแปะป๊าบลงไปครับผมปล่อยไว้แค่นี้แหละเดี๋ยวเลือดมันก็แข็งตัวเองนะฮะก็ปล่อยไปสบายๆชิวๆเสร็จแล้วฮะขั้นตอนการเจาะเลือด easy ง่ายๆอย่าไปทำเองที่บ้านนะเว้ยอันตรายนะฮะเหมือนจะจบไหมยังไม่จบเราคิดว่าอยากจะ service น้องๆนะฮะแฟนคลับนะด้วยการเจาะเลือดตัวเองให้ดูบ้าหรือเปล่าไม่รู้แต่ว่าจะทำให้ดูฮะนี่ปูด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 น่าน่ารักนะฮะไม่เคยเจาะตัวเองเหมือนกันก็เลยรู้สึกว่าซาดิสฮะอยากจะลองเจาะตัวเองดูสักครั้งว่าจะรู้สึกยังไงพี่ต้องเป็นคนยังไงวะทุกคน <laughs> ดูอู้น่ารัก เสร็จแล้วนะครับเราจะขอเข็ม butterfly จากผู้ช่วยนะฮะนี่ครับปักเข้ามาตรงนี้นะฮะแล้วก็ เข้ามา อ่าเห็นไหมทุกคนเข้าแล้ว โชว์ เห็นไหมเจาะเลือดไม่ได้ยากอย่างที่ทุกคนคิดนะฮะอ่ะทดสอบทดสอบอ่ะเดี๋ยวพี่หมอทดสอบลองดึงขึ้นปื๊ดอ่ะมาเห็นไหมจ้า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 เรียบร้อยฮะการเจาะเลือดด้วยตัวเองนะฮะไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไปนะฮะสามารถทำได้นะฮะจริงๆแล้วถ้าเรารู้อนาโตมีเรารู้อะไรทุกอย่างนะครับการเจาะเลือดไม่ใช่เรื่องยากเลยครับทุกคนสำหรับใครที่เป็นนิสิตแพทย์นักศึกษาแพทย์นะฮะอย่ายกการเจาะเลือดให้พยาบาลอย่างเดียวเวลาไปข้างนอกบางทีเราก็ต้องเจาะเลือดเองด้วยเหมือนกันนะครับผมนี่ก็เป็นตัวอย่างให้ดูว่ายังไงเรียนจบมาแล้วยังทิ้งวิชาไม่ได้นะคะถ้าชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe นะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนแล้วก็แชร์ให้ทุกคนได้รู้นะครับว่าเอ๊เจาะเลือดลักษณะทางการแพทย์เป็นยังไงนะฮะอย่างน้อยเห็นใจเลือดของพี่หมอสักเล็กน้อยที่อุตส่าห์เจาะจิ้มตัวเองให้ดูเป็นวิทยาทานนะฮะแชร์ไปให้ทุกคนได้ทราบกันพี่หมอปล่อยคลิปทุกวันพุธเวลาห้าโมงเย็นแล้วก็วันเสาร์ตอนเที่ยงนะครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับผมวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ